สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยที่มาเลขเด็ด สามสิบหก ล้าน ลุงขอนแก่นดวงมหาเฮงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งถึงหกใบรางวัลสี่รางวัลที่สี่อีกเจ็ดใบ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมหลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดวันที่สิบหกธันวาคมโดยรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลขสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดภายหลังการออกรางวัลมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวังจากการออกสลากในงวดนี้ในส่วนของผู้ถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสของน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์โดยงวดนี้มีผู้ถูกรางวัลใหญ่กลายเป็นเศรษฐีใหม่อีกแล้วโดยในส่วนของรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลขสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดงวดนี้มีผู้โชคดีเป็นคุณจวบชาวจังหวัดขอนแก่นถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนหกใบเป็นเงินสามสิบหกล้านบาทโดยวันนี้ทางทีมงานลอตเตอรี่พลัสได้นำเงินรางวัลก้อนโตสามสิบหกล้านบาทไปมอบให้กับผู้โชคดีพร้อมแสดงความยินดีกับคุณจวบผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งกับทางลอตเตอรี่พลัสจำนวนหกใบเป็นมูลค่าสามสิบหกล้านบาทและรางวัลอื่นๆคือรางวัลที่สี่จำนวนเจ็ดใบมูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาทรางวัลเลขหน้าสามตัวจำนวนสี่ใบมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทรวมทั้งสิ้น สามสิบหกล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทโดยที่มาของรางวัลที่หนึ่งคุณจวบกล่าวว่ามาจากความฝันโดยฝันว่าเจ้าที่ที่บ้านมายื่นเลขเจ็ดห้าเจ็ดให้จึงได้ซื้อเลขนี้ที่ลอตเตอรี่พลัสขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ